สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายแก้วอีกแล้วมื้อนี้ได้เมนูต้มเห็ดถ่านคือเก่าหั่นล่ะ แล้วก็หมกไก่ หมกเองแซ่บเองพี่น้อง หมกใส่ปีอยู่สวนนี่ล่ะ ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป จวดพี่น้อง เสียงลูกสาว กินแล้วก็วนคือเก่าหั่นล่ะ หมกไก่ หมกยามใดก็แซ่บ ต้มเห็ดถ่านร้อนร้อน อืม ฮ้องแอบแอบอยู่ อือ มันดำซื่อซื่อเด้อพี่น้อง มันแซ่บ ส่ำเห็ดก่อพู้น ลูกสาวก็ได้ เอ้า หือ มีฮอดลูกชายบัดทางหลัง แย่งซีนกันอีกแล้ว อืม อืม แซ่บอีหลีหมกปี บ่แหล่พี่น้อง ขาวจนพูน ยายเฮ็ดบ่แหล่จักเทื่อ ใส่เกลือกับบักนาว ถ้าบ่มีบักนาวใส่แต่เกลือก็ได้ แช่เกลือ ซอยใส่เกลือ อืม รักกันตั่ว อยู่นำกัน อืม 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 อย่าเฮ็ดกัน อืม ไปล่ะ กินร้อนร้อนแซ่บ จีมันพี่น้อง แต่มันดำ ดำเฉยเฉย นุ่ม นุ่มแล้วก็หอม แล้วก็หวาน ลางคนเพิ่นก็บ่อยากเนาะมันดำ มันบ่สีบ่สีบ่งาม ของดำนี่แหละมันอร่อย แซ่บอีหลี อืม แซ่บซุอย่าง อาหารที่เราทำเองมันก็อร่อย <laughs> อืม หือ อืม จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย